อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลกับเด็กชายจรัสพลผ่องแผ้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกคมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล
อาจารย์สวัสดิ์ครับเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ผมก็ไม่เชื่อว่าเด็กขนาดนี้ จะมีความสามารถนะฮะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเขามีพรสวรรค์นะฮะเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ แต่ร้องเพลงได้ชัดเจน ไม่มีใครปฏิเสธว่าเด็กคนนี้อนาคต จะเป็นอาจจะเป็นดาวดวงต่อไป นะครับถ้าเขามุ่งมั่นในเส้นทางที่ตัวเองชอบแล้วก็มีความอดทน ที่จะเดินทางบนถนนเส้นนี้ นะครับ แต่ ต้องยอมรับว่าเด็กขนาดนี้เสียงจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้ ทั้งน้ำหนักเสียงทั้ง power ทั้งพลังถึงจะเก่งขนาดไหนแต่พลังของเด็กก็สู้ผู้ใหญ่ไม่ได้ตรงนี้จะเป็นแนวคิดระหว่างคนที่จะจัดงานครั้งต่อไปต้องต้องทำให้เป็นสองระดับ นะฮะไม่งั้นมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันตัดสินลำบากนะฮะ แต่ว่าน้องเขาเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นจิ๋วที่มีเขาเรียกว่ามืออาชีพ นะฮะมืออาชีพจริงๆ ให้กำลังใจครับสู้ สำเร็จแน่นอน
ครับขอบคุณค่ะ
อ่าไปลุ้นกันต่อขอบคุณโฟกัสลูกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์สวัสดีค่ะ